ล้ำหน้าโชว์
ข่าวลือการ์ดจอรุ่นใหม่จาก Nvidia GeForce RTX 3080 จะมาในเดือนสิงหาคมปีนี้จริงหรือไม่ โอ้นี่ครับ ตอนนี้สื่อข่าวต่างประเทศนะครับ ก็หลายคนพยายามจับจ้อง แล้วก็ทำตัวเป็นหมอดูทำนายกันใหญ่เลย เขาบอกว่าไปจับเอาช่วงเวลาที่ NVIDIA สมัยเปิดตัวตั้งแต่ GTX 1080 แล้วก็ผ่านมาสัก 2 ปีนะครับ NVIDIA ก็จะเปิดตัว RTX 2080 เนี่ยเขาบอกว่าผ่านเหตุการณ์แบบนี้มันผ่านมาแล้ว 2 ปีจาก RTX 2080 เมื่อปี 2018 นะครับ มาปีนี้ 2020 เดือนสิงหาคมเป็นไปได้มากว่า NVIDIA จะเปิดการ์ดจอรุ่นใหม่ล่าสุดของเขานั่นก็คือ RTX 3080 นี่เอง โอ้โห ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ แล้วก็มันมีอีกข่าวหนึ่งที่มาผสมนะฮะ เป็นอีกข้อมูลหนึ่งผสมลงว่า เอ๊ะ หรือว่ามันใกล้จะมาแล้วจริงๆ จากที่เขาคาดเดากัน เขาบอกว่ามันมีข้อมูลของชิป GPU นะฮะที่ไม่ระบุนามนะครับ แบบไร้นาม แอบเข้าไปทดสอบ benchmark แล้วทำคะแนนได้สูงกว่า RTX 2080 Ti แบบขาดลอยเลยชนะกระจุยเลย ทุกคนก็มองว่า เฮ้ย นี่แหละ มันน่าจะเป็น NVIDIA ซุ่มมา test ของตัวเองตัวใหม่ก่อนนะครับ ตัวนี้แหละน่าจะเป็น RTX 3080 โอ้โห น่าดูมาก ๆ เลยนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้แหละครับที่ NVIDIA เนี่ยตั้งใจเอาไว้ว่าจะเอามาสู้ ถ้าเกิดปีนี้ AMD ปล่อยตัว Big Navi ออกมานะครับ แล้วก็ตัวนั้นน่ากลัวมาก เพราะว่าตัวนั้นเป็น 7 นาโนเมตร แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีมาก ๆ นะครับ เรียกว่าอาจจะเป็นการถล่มครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้ NVIDIA พ่ายแพ้ได้ NVIDIA ก็เลยตั้งใจที่จะทำให้ 3080 ตัวนี้มีสเปคที่ดีมาก ๆ มีการเปลี่ยนสถาปัตยกรรมด้วยนะครับ จากเดิมสมัย GTX เนี่ยเขาจะเป็นสถาปัตยกรรมชื่อที่เรียกว่า Pascal พอมาเป็น Ray Tracing เขาก็เปลี่ยนมาเป็น Turing ทีนี้ไอ้เจ้าตัว 3080 เนี่ยมันจะไม่ใช่ Turing ตัวเดิมแล้วครับ มันจะมาในสถาปัตยกรรมที่ชื่อว่า Ampere นี่ชื่อน่ารักมากเลย Ampere นะครับ แล้วก็จะมาในระดับเทคโนโลยี 7 นาโนเมตร เช่นกัน ซึ่งก็จะสูสีละคราวนี้นะครับ ถ้า Big Navi มา 7 นาโนเมตร Nvidia RTX 3080 กับ 7 นาโนเมตร 7 กับ 7 ชนกันโหไม่รู้ไปนัดไฟกันหน้าเซเว่นหรือเปล่านะฮะ เลข 7 เหมือนกัน <laughs> พอมีการคาดเดาว่าการ์ดจอตัวนี้จะมาในเดือนสิงหาคมใช่ไหมครับ ปีนี้เนี่ยงาน Computex เนี่ยตอนแรกเขาจะเลื่อนไปจัดตอนเดือนกันยายน เขาบอกไม่แน่นะ NVIDIA อาจจะไปเปิดที่ไต้หวันในงาน Computex เลยในเดือนกันยายน หรือถ้า Computex เขาเลื่อน เพราะว่าล่าสุดผมเห็นในอีเมลที่เขาบอกมา เขาบอกว่าเขาไม่จัดแล้วนะเดือนกันยายนเนี่ย Computex เขาจะไปเดือนมิถุนาปีหน้าคือข้ามปีนี้ไปเลย ถ้า Computex ไม่จัดมันมีอีกงานหนึ่งครับ ชื่องาน Gamescom งานนี้แหละจะจัดในเดือนสิงหาคมเป๊ะเลยตรงเวลาที่นักข่าวลือกันพอดีเลยนะครับ ก็สามารถไปเปิดตัวในงานนี้ได้เช่นกัน โดยที่ตัว RTX 3080 เนี่ยถ้าเปิดตัวสิงหาคมใช่ไหมครับ ตามไทม์ไลน์ก็คือสักประมาณสิ้นปีก็จะมีรุ่น Ti ออกมาเป็น RTX 3080 Ti ซึ่งเจ้าตัว RTX 3080 Ti เนี่ยตัวนี้จะแรงกว่า 3080 ตัวธรรมดาถึง 40%แล้วก็มีการ boost clock speed ของตัว GPU เนี่ยขึ้นไปถึง 2.2 GHz โอ้โห แรงไม่รู้จะแรงไปถึงไหน แล้วก็มี VRAM นะครับ หรือหน่วยความจำวิดีโอเนี่ยเยอะถึง 18 กิก อันนี้ตัว Ti นะ <laughs> ทุกคนก็คิดกัน เอ๊ะ สเปคมาโหดขนาดนี้แล้วราคาจะเป็นยังไง เพราะว่าราคาก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่นักข่าวทั่วโลกเขาเป็นห่วงกันว่า NVIDIA เนี่ยจะเปิดราคาให้มันระเบิดต่อไปไหมนะฮะ จากตอน GTX 1080 นะครับ 20,000 ต้นๆนะ พอมาเป็น RTX 2080 ขยับไป 20,000 ปลายเกือบ 20,000 สุดนะเกือบ 26,000 28,000 แล้วถ้าตัวนี้ขยับไปแบบเดียวกันอีกนี่ เราจะต้องซื้อการ์ดจอในระดับท็อปในราคา 30,000 กว่าเลยเหรอ โอ้โห เราจะไหวกันหรือเปล่า แต่มีข้อมูลจากทางคู่ค้าที่เป็น partner ของ NVIDIA นะครับ ให้ข้อมูลสวนทางกลับมาว่าไม่ต้องห่วง การ์ดจอ RTX 3080 เนี่ย NVIDIA ไม่อยากขายแพงครับ คืออยากจะสู้กับ AMD ได้ เพราะว่าไม่งั้น AMD อาจจะส่งการ์ดจอรุ่นราคาถูกมาตี ราคาแบบยิ่งมันไกลกันมาก ยิ่งมันห่างกันมากเนี่ย ห่างกันครึ่งต่อครึ่งเนี่ย อาจจะทำให้ลูกค้าแบบว่า เฮ้ย เราไม่ต้องแรงขนาดนั้นก็ได้ เราใช้การ์ดจอสักประมาณครึ่งหนึ่งก็พอ สู้เขาได้อยู่แล้ว ราคาถูกกว่าทั้งครึ่ง แต่ก็ถือเป็นตัวท็อปของทางฝั่ง AMD นะ NVIDIA ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นครับเขาก็เลยจะพยายามกดตัว 3080 ตัวนี้ให้ราคาไม่แพงกว่า 2080 ตัวเดิม เรื่องราคาก็ต้องรอดูความจริงอีกทีหนึ่งถูกไหมฮะ แต่อีกมุมหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ทุกคนห่วงกันว่า แล้วถ้าตัว Big Navi ของ AMD เนี่ย มันสามารถเชือดเฉือนแม้กระทั่งไอตัว 3080 ตัวนี้นะครับ เฉือนได้เนี่ย แล้ว NVIDIA จะเอายังไง <laughs> มีข่าวลือซ้อนข่าวลือ โอ้ยไม่รู้มันจะลือซ้อนลืออะไรกันนักหนาเขามีข่าวเติมมาอีกนะครับว่าเพื่อไม่ให้เป็นการป้องกันการพ่ายแพ้ ปีนี้เนี่ย NVIDIA อาจจะไปไกลกว่าที่ทุกคนคิดครับ คือ 3080 3080 Ti อันนี้คือตัวท็อปแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นแล้วแพ้ทาง AMD ขึ้นมา NVIDIA จะงัดตัวพิเศษตัวโจ๊กออกมาครับ นั่นก็คือ RTX 3090 <laughs> คือเอาดันกันขึ้นไปเรื่อยๆ เรียกว่าไปเอาโปรเจกต์ของ 2 ปีข้างหน้ามาซัดวันนี้เลยก็ได้ เราไม่อยากแพ้นะครับ จัดกันเต็มที่เลยทีเดียว เขาบอกว่าไอ้ตัว 3090 เนี่ยอาจจะมี VRAM ขึ้นไปถึง 24 กิกครับ นี่มันจะแรมเยอะกว่าแรมในเครื่อง PC แล้วนะครับ โอ้สุดยอดมาก ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าเดือนสิงหาคมจะมีวี่แววของ NVIDIA RTX ตัวใหม่หรือไม่ จัดไว้เลยครับ เพราะว่าการ์ดจอนี้ราคาสูงอยู่นะครับ รีบหยอดกระปุกตั้งแต่วันนี้เราจะได้ซื้อกันได้ทัน
ล้ำหน้าโชว์
สนับสนุนโดย The Digital STM ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ TT Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย TT Thermaltake DTM DTA ครบวงจรด้าน Engineering Software AIS NextG เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุปกรณ์ network จาก King IT Gadget ขั้นเทพ โดยเทพ Gadget